กัดนะครับ ไซส์สวยเลยนะครับเมื่อกี้เพิ่งยังมีคนตีอยู่นะครับ ไม้เดียวนะครับตรงนี้ โอ้ไซส์สวยด้วยนะครับ ไซส์โตเลยนะครับ นี่นะครับ ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ นึกว่าไม่กัดแล้วนะครับเพราะว่าตีอยู่สองวันแล้วนะครับใหม่ไม่กัดเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์ ตัวไม่อ้วนมากนะครับ ผลงานหยดน้ำเมียด่าสี เหลืองนะครับ ก็ มีตัวนะไม่รอดแน่นอนนะครับ นี่นะครับ สาย พี อี เป็น พี อี สามนะครับถักแปดนะครับ คันแบ็กเดวิลครับ วัดสบายนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยางค่ายเมียด่านะครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กัดทุกรุ่นนะครับ ก็เลือกใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ กัดนะครับ อยู่ด้วยครับ สายสวยนะครับ ก็ สองไม้นะครับ หมายนี้
ใหญ่ด้วย
อืมสายสวยด้วย สองไม้เอง
ตีสองทีไง
สองที่เอง
นี่มันกัดลูกใบเนี่ยบึ้มบึ้ม
อืม น้ำขึ้นเยอะเลย
ตัวใหญ่ อืม
นี่นะครับ เหยื่อตัวใหม่นะครับ ของค่ายนะครับ
นี่ป่ามาแกงส้มมาจีไปแล้วตัวนั้น
จ้ะ
มันก็อ้วนนะเป็นปลาตุ้หู้
นี่ก็อ้วนหน่อย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เหยื่อตัวใหม่นะครับ ของค่ายเมียด่านะครับ ซูก้านะครับ สามเซนนะครับ ตัวเล็กๆไม่รอดนะครับ ขอบคุณครับ
ทำคลิป